กลายเป็นประเด็นเดือดในโลกออนไลน์ทีเดียวสำหรับแฟนชาวไทยบางส่วนที่รับไม่ได้กับผลงานของทัพนักตบลูกยางสาวไทย ที่แพ้รวดทั้ง สาม เกมในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก โดยตลอด สาม เกมที่ผ่านมา สาวไทย แพ้ให้กับเยอรมนี ศูนย์ถึงสาม เซต แพ้สหรัฐอเมริกา ศูนย์ถึงสาม เซต และล่าสุดแพ้ให้กับอิตาลี หนึ่งถึงสาม เซต ยังไม่มีคะแนนรั้งอันดับ หก ของกลุ่ม C และโอกาสคว้าตัวเหลือน้อยลงไปอีก แน่นอนเรื่องนี้นักตบสาวไทยก็ผิดหวังกับผลงานของตัวเองและเสียใจไม่แพ้แฟนๆเช่นกันโดย เตย หัตถยาบำรุงสุขออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าจริงๆตั้งแต่เราเดินทางมาแข่งรายการนี้เราก็เจอแต่เกมที่หนักทั้งนั้น เรามีการเตรียมทีมของเราให้มีความพร้อมที่สุดเพื่อสู้กับทุกทีม สามเกมที่แพ้มาพวกเราทุกคนไม่ได้ท้อทุกคนในทีมคือตั้งใจกันมากๆ แต่ในเมื่อผลงานออกมาเราก็ต้องยอมรับทุกคน พยายามทุกคนตั้งความหวัง และทุกคนก็อยากเอาชนะแต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ อยากให้แฟนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป เอาจริงๆเรื่องของกำลังใจมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆ คือทุกคนไม่ได้มีวันดีๆทุกวันเราก็อยากให้แฟนๆส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆ เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญจริงๆ นักตบสาวเปิดใจ สำหรับนักตบลูกยางสาวไทย จะพบกับโปแลนด์เจ้าถิ่นในรายการโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกคืนวันพุธที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแฟนๆ สามารถรับชมและเชียร์ได้ผ่านการถ่ายทอดสดทางช่อง หก พอยต์ ยี่สิบสาม